เรารู้สึกไหมว่าเออฉันไม่อยากไลฟ์แล้วไม่มีคนดูเลย
มีความจนมันเลือกเกิดไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดมากับตัวเรา เราจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
แม่หญิงลีก้าวข้ามหรือว่าเอาชนะคำบูลลี่นี้ได้ยังไงคะ
ทุกคำบูลลี่ที่เขา
อืม
พิมพ์มาไม่ต้องไปสนใจ
อืม
อ่านคอมเมนต์ที่มันดีๆไป
อืม
เป็นแรงผลักดันให้ตัวเราได้ก้าวต่อไป
ช่วงไหนที่แม่หญิงลีอยากจะแบบเก็บแคปหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งตำรวจเป็นมิสสอนอเลยไหม
ครั้งล่าสุดนี่อยากจะไปแจ้งแต่ว่าพอดีว่า มันบูลลี่เรื่องการแต่งงานเรื่องเพศของเราแม่รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะแม่ก็ได้ออกมาจากการเป็นผู้ช่วย
อืม
แล้วเข้ามาสู่วงการโซเชียลอย่างเต็มรูปแบบปรากฏการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับตัวเรา
อืม
แม่ไม่เคยคิดเลยลูกมีคนรอบๆข้างแม่เนี่ยให้โอกาสแม่ขนาดนี้